อ่าสวัสดีนะครับ นำเสนอครับ บกจรแล้วครับอันนี้เส้นพิบูลสงครามนะครับ ของบกจรนะ เส้นพิบูลสงครามเส้นเดียวกันครับแต่วันนี้ มาอีกฝั่งครับอีกฝั่งหนึ่ง ปกติข้าจะกั้งสองฝั่งนะเมื่อกี้กั้งสองฝั่ง อ่า เดี๋ยวนี้ย้ายอยู่ฝั่งเดียวแล้วครับ ครับ เส้นวิ่งมุ่งหน้าจังหวัดนนท์นะครับของบกจรครับจราจรกลางนะ อันนี้ถนนเส้นพิบูลสงครามนะครับ อันนี้จะเป็นของจราจรกลางเมื่อกี้เป็นของนนท์ จังหวัดนนท์นะ เราดอกไปดูข้างล่างครับดูประกาศข้างบนก่อนแป๊บนึงครับเป็นของจราจรกลาง นะครับจราจรกลางข้างใน ข้างหน้านี่ยาวแล้วครับหนุน เรียกทุกอย่างครับมอไซค์รถใหญ่ครับเรียกหมดครับ ดูกรรมการไปนะครับ อันนี้เป็นของปจรนะครับปกจร เมื่อกี้กั้งสองฝั่งนะ แต่ขยับมาแล้วฝั่งเดียวแล้วตอนที่เราไปไลฟ์สด อ่าเราดูนำเสนอครับนำเสนอครับอ่าอันไหนดีเราก็นำเสนอเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับอ่าตอนนี้แค่ขอดูบรรยากาศไปก่อน ของเจ้าที่จราจรกลาง น่าจะเป็นผู้คุมด่านน่าจะน่าจะเป็นบกบกหนึ่งแน่เลยครับน่าจะจำไม่ผิดนั่นน่ะป้ายยาวๆน่าจะเป็น นัดโบดาอะไรที่อย่างนะครับน่าน่าใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะ มองไกลๆอยู่นะ อ่าเราไปดูครับไปดูข้างล่างครับ อ่า รถติดยาวครับหนุดเห็นไหมครับหนุด เห็นไหม นี่ไม่ติดอะไรนะครับติดด่านนะครับ ติดด่านนะครับนี่ จราจรนี่สัญจรนี่ติดด่านนะครับไม่ได้ติดอุบัติเหตุนะครับยาวรุ่น เห็นไหม ติดด่านนะครับหนุนติดด่านนะ เรียกรถใหญ่คันหนึ่งก็ติดยาวรุ่นครับหนุน นู่นกล้องนู่นไม่ถึงนู่นไปเรียกอยู่นู่นครับมุมนู่นนู่นไกลๆนู่นนู่น ไปเรียกอยู่ไม้อัดอยู่นู่นครับนู่น คนเดียวนะครับ อ่าดูล่างครับดูล่างครับ รถติดยาครับติดด่านนะครับไม่ได้ติดอุบัติเหตุนะครับ เอ่อ ถนนพิบูลสงครามครับจังหวัดนนท์นะครับมุ่งหน้าจังหวัดนนท์ มุ่งหน้าจังหวัดนนท์นะครับ ฝั่งนู้นวิ่งมาวิ่งมาจะไปของจังหวัดนนท์นะครับ ก็กั้งอยู่นะครับกั้งสอง ฝั่งนี้จะไปของจราจรกลาง รถชะลอชนช้าติดหน่อยนะครับนู่น เห็นไหมครับ ถนนพิบูลสงครามครับมุ่งหน้าจังหวัดนนท์นะครับนู่น อันนี้มุ่งหน้าจังหวัดนนท์ครับ โอ้ น่าจะจอดแอบๆเลยนะครับเนี่ย ที่จอดแย่ๆครับ บนทางเท้าเลยครับ อืม เห็นไหมครับโนด ตอนนี้รถเคลื่อนตัวช้าหน่อยนะครับ เคลื่อนตัวช้าหน่อยนะ บกจรครับจราจรกลาง อ่า จริงด้วยครับ นัดโบแดครับ เพื่อตามป้ายครับบกหนึ่ง อ่าประชาสัมพันธ์พี่น้องทุกท่านนะครับอ่า สวมหมวกกันน็อกนะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ เส้น มุ่งหน้านนทบุรี จังหวัดนนท์นะครับถนนพิบูลสงคราม มีทั้งขาไปขากลับนะครับอ่าประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับรับทราบนะครับ ประชาสัมพันธ์พี่น้องรับทราบนะครับ อ่าแล้วก็ประชาสัมพันธ์พี่น้องให้รับทราบนะครับ ผู้คุมด่านอยู่ครับยังอยู่อยู่ที่ด่านนะผู้คุมด่านอยู่ที่ด่านท่านนี้คือผู้คุมด่าน อ่าประชาสัมพันธ์พี่น้องก็ ใส่หมวกกันน็อก ต่อทะเบียนป้ายวงกลมติดให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่า เราประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรับทราบนะครับอ่านำเสนอครับสิ่งดีๆเราก็นำเสนออ่า แวะเยี่ยมชมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับนี่ ประชาสัมพันธ์นะครับ ใครดูไลฟ์สดนะครับเส้นถนนพิบูลสงครามครับอ่า ไม่ใช่รถชนนะครับมีจุดตรวจ ผังวินัยจราจรนะครับมีจุดตรวจผังวินัยจราจรนะครับเรียกคุกคันนะครับเรียกคุกคันที่ผิดกฎหมายเรียกคุกคันนะครับ เห็นพกป้ายวงกลมครับป้ายวงกลม พกป้ายวงกลม ไปขี่ ตรงนู้นก็ ใครใครสะดวกก็สแกนได้เลยครับนู่น ตรงนู้นใครสะดวกก็สแกนได้เลยนั่นน่ะ นะครับ จะเป็นใบสั่งน้อยนะครับใบสั่งน้อย จะมีใบสั่งเล็กๆกับใบสั่งเล็กๆครับ อันนี้จะฮิตมากครับคือใบสั่งน้อยใบสั่งเล็กๆ นี่จะเป็นใบสั่งน้อย จังหวัดนนท์ครับอ่าถนนพิบูลสงครามนะ สองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ของจังหวัด จังหวัดเมืองนนท์ ฝั่งนี้ก็เป็นของจราจรกลางนะฝั่งนี้จะเป็นของจราจรกลาง วันนี้คนประชาชนรอคิวแล้วครับอ่าเราก็ถ่ายผ่านๆนะครับเราก็ไม่อยากติดหน้าขอโทษขออภัยนะครับ ครับหยุดคันหนึ่งก็ติดยาวแล้วครับนะเห็นไหม อ๋อจุดนี้จุดนี้หายไปนานแล้วครับ จุดนี้จะมีสองฝั่งนะครับจุดนี้จะมีสองฝั่งนะ ฝั่งมุ่งหน้าเข้า พระรามเจ็ดจะมีของ จราจรของเมืองนนท์กั้งอยู่ ถ้าฝั่งมุ่งหน้า นนทบุรี จะมีของเป็นจราจรกลาง มีสองฝั่ง นำเหนอครับนำเหนอครับอ่าเราก็นำเสนอครับอันไหนดีๆเราก็ชื่นชมนะครับ อันไหนดีๆเราก็ชื่นชมนะครับ เป็นปรับเลยครับอ่าถ้าสะดวกสแกนจ่ายก็ปรับตรงนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นที่สแกนจ่าย ครับ เราก็ขายกันครึ่งเดียว นำเสนอครับนำเสนอครับอ่าสิ่งถูกดีๆเราก็นำเสนอนะครับให้กำลังใจเจ้าที่นะครับ ประชาสัมพันธ์พี่น้องรับทราบแล้วครับเอ่อผ่านมาเส้นนี้นะครับสองฝั่งนะครับอ่า ใส่หมวกกันน็อกใส่พรบทะเบียนรถให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเราจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรับทราบแล้วครับ อันนี้เป็นของจราจรกลางครับจราจรกลาง เป็นของจราจรกลาง ตรงนี้ก็นักศึกษานักเรียนเยอะครับตรงนี้นักศึกษานักเรียนเยอะนักศึกษานักเรียนเยอะ ติดกับมหาลัยครับมหาลัยพระนครเหนือพระจอมเกล้าพระนครเหนือพระรามเจ็ดเนี่ยครับ ลงจากพระรามเจ็ดมาครับถนนพิบูลสงครามนะครับมุ่งหน้านนทบุรีอ่าประชาสัมพันธ์ก็ใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับ มีสองฝั่งนะครับขาไปและขากลับครับ สัญญาณขาดหายก็ขออภัยด้วยนะครับมีสัญญาณประขาดหายหายเราเดินเข้าไปใกล้ๆก็สัญญาณขาดหาย ดูกัน อ่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับโอ้ส่วนมากนักเรียนเยอะครับนักเรียนเดินรวมกันเยอะนักศึกษาเนี่ยครับ ส่วนน่าจะเป็นนักศึกษานักเรียน โอเคครับป้ายเป้ยหยุดตรวจกล้องเกิ้งครบครับ อ่าครบครับชื่อผู้คุมด่านถูกต้องครับ ป้ายหยุดตรวจถูกต้องครับ ป้ายหยุดตรวจถูกต้องครับ ป้ายก่อนเข้าด่านถูกต้องครับก็โอเคครับ ถูกต้องครับ ส่วนมาก นักศึกษาครับโดนเยอะครับนักศึกษา นี่สัญญาณมันขาดครับสัญญาณขาดครับ อ่า เอาการปฏิบัติหน้าที่ครับ ใบสั่งน้อยครับใบสั่งน้อยครับใบสั่งเล็กๆครับแล้วก็เขียน จะเป็นใบสั่งเล็กๆนะครับแล้วก็เสียแล้วก็มาโต๊ะนี่โต๊ะโต๊ะเนี่ยครับโต๊ะ หรือไม่สั่งมาก็มาโต๊ะนี่นะ ใบสั่งน้อย ท่านจะไม่ออกไปสั่งนะท่านจะมาที่โต๊ะก่อนแล้วก็มาออกไปสั่งที่โต๊ะนี่ จะเดินมาที่โต๊ะนี่กันหมดเลยจะเดินมาที่โต๊ะนี่กันหมดเลย จะเดินมาที่โต๊ะกันหมดเลย จะเป็นใบสั่งน้อย นะครับ จะเขียนหนังสือใบสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็เขียนความผิด ความผิด แล้วก็เดินมาบนโต๊ะนี่ครับ เป็นการกวดขันวินัยจราจรครับ อ่านำเสนอครับสิ่งดีๆเราก็นำเสนอครับอ่าชื่นชมให้กำลังใจที่นะครับถูกผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับเราไม่สนับสนุนคนทำผิดนะครับ เราก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องใส่หมวกกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อย ถ้าใครไม่พร้อมก็รับใบสั่งไปครับภายในเจ็ดวันนะครับ อ่า เสียที่ไหนก็ได้ครับคุณเติมสน ที่ไหนก็ได้ครับอ่าใครที่สะดวกสแกนจ่ายก็ มีได้เลยนะครับ สแกนจ่ายได้เลยครับ เข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ อ่าอยู่กับเราไม่พร้อมไม่พร้อมนะครับอ่าอยู่เราก็ไม่สนับสนุนคนทำผิดนะครับ อ่าเราดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นป้ายกลมนะ พวกป้ายกลมเนี่ยครับป้ายกลมเข็มขัดนิรภัยอะไรเนี่ยครับ ส่วนมากจะเป็นป้ายกลมนะ เห็นไหม เราดูป้ายกลมเข็มขัดนิรภัยอะไรเงี้ย ท่านจะไปโงกดู นะครับ โอ้นักศึกษาโดนเยอะครับนักศึกษาโดนเยอะส่วนมากติดมหาลัย มหาลัยเด็กช่างเยอะครับตรงนี้ นะ นี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเน้นป้ายวงกลมนะป้ายวงกลม รถติดหน่อยครับรถติดมากครับรถติดอยู่รถติดยาวเลย ท่านจะเน้นพวกป้ายกลมอ่าแล้วเราไปดูใกล้ๆเลยครับจะเน้นป้ายกลม เห็นไหม ป้ายกลม เอาพูดง่ายๆทุกอย่างครับที่เป็นผิดกฎหมายของจราจรแหละครับเนี่ย อย่างครับ ป้ายมงกลมหมวกกันน็อกป้ายทะเบียน เข็มขัด เราดูการบัตรหน้าที่นี่ครับ ท่านจะเน้นเนี่ยป่ะท่านจะเน้นดูพวกป้ายวงกลมอะไรพวก คาดเบลไหม โอ้ก็คงแม่เลยดูหรอครับใบอนุญาต ใช่ป่ะ นี่ครับอ่าเราดูวิธีครับการคัดกรองรถนะครับนี่วิธีการคัดกรองรถ ของท่านนี้ก็คือการคัดกรองนะครับ ถ้ามีความผิดจะเรียกเข้าไปนู่นครับซ้ายมือนู่น นู่นเข้าไปซอกซ้ายมือนู่นนะครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่าอ่าผมเน้นเพื่อความสุภาพด้วยนะครับอ่า เราก็นำเสนอครับอ่าให้กำลังใจเยี่ยมชมเจ้าหน้าที่นะครับผ่านมาเจอแล้วก็เยี่ยมชม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับอ่าเราก็นำเสนอครับผิดถูกก็ว่าไปตามผิดครับเราไม่สนับสนุนคนทำผิดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูการปฏิบัติหน้าที่การคัดกรองรถของเจ้าหน้าที่นะครับ นะครับนี่ พวกภาษีป้ายกลมครับส่วนมากจะโดนกันเยอะครับป้ายกลม พอเห็นปุ๊บนี่ของเขาซ้ายครับซ้ายด้านหน้านู่นนะครับโอ้โหเต็มเลยครับคน เส้นนี้รถใช้เยอะครับจังหวัดนนท์นี่รถใช้เยอะมุ่งหน้านนทบุรี ขึ้นพระรามห้าเส้นนี้ครับ ชื่อถนนพิบูลสงคราม อ่าวิ่งเข้าจังหวัดนนท์นู่นนะครับนู่นป้ายจังหวัดนนท์นะครับนู่น โอ้โหเส้นนี้รถใช้เยอะครับ หนาแน่นครับ เห็นป่ะรถใช้นั่นหนาแน่นเลยหนึ่งครับ โอ้เส้นนี้รถเยอะครับรถเยอะมาก เราก็ดูเจ้าที่คัดกรองพอมีความผิดนู่นครับเข้าซ้ายดูยาวไปนู่นครับจอดยาวไปนู่นครับเห็นไหม จอดยาวไปเลยนู่นครับ พอได้ความผิดก็เสร็จไม่สั่งครับเป็นใบสั่งน้อยนะไปสั่งสี่เหลี่ยมๆเล็กๆนะครับใบสั่งเล็กๆเขาเรียกว่าใบสั่งน้อยครับ เราเข้าไปที่โต๊ะนู่นครับโต๊ะนะครับที่นั่งกัน หลายๆคนนะครับนู่น ใบสั่ง ประชาสัมพันธ์พี่น้องครับเอ่อวิ่งมาเส้นนนทบุรีครับไม่ไม่ใช่รถติดนะครับมีจุดตรวจจราจรกวดขันวินัยจราจรของจราจรกลางนะ ก็ชะลอความเร็วหน่อยนะครับชะลอความเร็วหน่อย เป็นด่านใหญ่ครับด่านใหญ่ปกติสองฝั่งนะ นู่นปกติฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยนี่มาฝั่งนู้นก็เลิกไปแล้วครับ ผมไปขายอยู่นู่นไปขายของจังหวัดนนท์อยู่ มาไม่ทัน ถึงว่าทำไมตั้งซ้อนกันสองฝั่งเลย ของจังหวัดนนท์อยู่ฝั่งนู้นนู่นฝั่งขวา แต่ของปจรกลางอยู่ฝั่งซ้าย ปกติสองฝั่งนะแต่วันนี้ผมมาเมื่อกี้ฝั่งเดียวละเหลือฝั่งเดียว เป็นฝั่งเดียวละ ข้างในแน่นเลยครับนู่นอ่าแล้วเราจะ เดี๋ยวเราไม่มีอะไรแล้วจะไปต่อแล้วครับเห็นป่ะ นักศึกษานักเรียนเต็มเลยเลยครับ ไอ้เจ้าหน้าที่ทำปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับอ่าเราขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ครับไม่มีอะไรครับก็นำเสนอครับสิ่งดีๆให้กำลังใจเยี่ยมชมเจ้าหน้าที่นะครับอ่าเราก็ขอ ขออนุญาตจบไลฟ์นะครับ เราจะทำไปทำงานต่อส่งของต่อนะครับงั้นขออนุญาตสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ